ทำไมทำอย่างนั้นยังอีกพาเพลิน ยัง ไม่ฟังนะ นี่ยังอีก หยุด บอกให้เช็ดตัวเนี่ยดูเนี่ยอยู่ท่านผู้ชมดูมันทำห้องแม่โอ๋เก็บไว้เรียบร้อยนี่ ทำไมทำตัวแบบนี้ยังอีก อย่านะอย่านะ ไปเลยไม่ให้กินเลยทั้งนั้นอ่ะตะกาตะกาม ไปนอนเช็ดตัว ไม่มีเลยวันไหนไม่ดุอ่ะ แล้วใครทำเนี่ยใครทำ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีก ทำท่าเหมือนจะโดดใส่ร้านแม่เหรอ มาเอามาจะโยนอ่ะ ไม่โยนไม่หยิบให้ก็ไม่หยิบไม่ถือฮะไม่โยนให้ เอามือออกไปข้างนอกเลยนะมันก็กัดแขน มันเล่นไปเลยนะ อยากจะเอาทั้งบอลอยากจะเอาทั้งนั่นเลยเหรอตุ๊กตาเลยเหรอ มาพี่หนูมาแม่โยนให้ หนึ่ง โอ้ยเสียวหลังหัก เอา ไปพอ ขุดไปเลย ตกใจอะไร คะ น้องนอนเหรอคะ น้องนอนเหรอแม่เสียงดังไปหน่อยใช่ไหมแอบจะว่ามาแอบมาถ่ายหมากลซะหน่อย อ่ะโอเคโอเคแม่ไม่กวนแม่ไม่กวนเดี๋ยวโดนหมาพุ่งใส่ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะบ้านของหนูถ้ำของหนูเชิญค่ะลูก ไม่ไหวแล้วใช่ไหมง่วงใช่ไหมแม่ดับไฟนะนอนนะ โอเคนะ